สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันหลักร้อยบนที่ดีที่สุด พี่ช้างออกมานำเสนอให้ท่านผู้ชมนะคะ หลังจากที่ไปหาอาจารย์ไพศาลกลับมานะ พี่ช้างก็รู้สึกว่ามี เลขอะไรบางอย่างที่ดีๆ ที่เกี่ยวข้องรู้สึกว่าเขาเหมือนกันหรือตรงกันนะคะ จะเอามานำเสนอให้ท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็มี เอฟ ซี ขอหลักหน่วยล่างหรือว่าหลักสิบล่างนั้นพี่ช้างก็เต็มไว้แล้วนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวจะมาฝากให้ท่านผู้ชมนะคะ จะได้มีโชคมีลาภกันนะคะขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ส่วนที่เลขที่พี่ช้างจะเอามานำเสนอท่านผู้ชมนั้นไม่เกี่ยวกับอาจารย์นะคะแต่พี่ช้างรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างนะคะที่เขามาเกี่ยวข้องหรือมาตรงกันนะคะ ทั้งขาไปและขากลับนะคะท่านผู้ชมมันจะมาตรงกันนะคะอ่าเดี๋ยวค่อยอธิบายให้ฟังนะคะ มาค่ะ คนเรา เวรกรรมหรือกรรมเวรมันมีจริงๆกว่าจะไปก็รู้สึกว่า อะไรข้างในของเรานี่หรือว่าไม่อยากไปหรือเปล่าเป็นเมื่อยเป็นไข้เลยนะคะ กว่าจะไปก็เป็นแบบนั้นนะ ขากลับก็เป็นเมื่อยเช่นกันนะคะ มา อันนี้จะเป็น หลักแสนรางวัลที่หนึ่งนะคะสองตัวสองตัวล่างนะคะ แล้วก็จะเอาเลขหน้าข้อหนึ่งข้อสองมาวางก่อนนะคะ อ่าอย่างนี้นะคะเลขสามมาบวกหนึ่ง บวกหกนะคะก็เป็นศูนย์ใช่ไหมคะเอาศูนย์มาวางค่ะ ศูนย์ บวกกันลงมานะคะก็ยังเป็นเก้านะคะเอาเก้ามานะคะ เก้าแล้วก็เป็นสี่อย่างนี้นะคะบวกห้าแต้มนะคะอ่าตัวที่ออกนะ ตัวที่ออกออกออกอันนี้นะคะท่านผู้ชมออกนี้นะ โอ้ อ่าเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมอ่าเรามาดูงวดที่ออกงวดนี้กันนะคะ เราก็มาเอาเก้าบวกสามบวกสามอย่างนี้นะคะก็เป็นสิบห้านะคะ สิบห้ามาวางตรงนี้นะคะ ก็เป็นสี่ใช่ไหมคะสี่บวกห้าแต้มก็เป็นเก้าค่ะ หลักร้อยบนของเราที่ออกคือออกตัวนี้นะคะ ที่ช้างเล่าไปนี้หาว่าท่านใดเชื่อก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะหาว่าท่านใดไม่เชื่อก็ ฟังผ่านๆไปนะคะเรามาดูงวดนี้ที่มาออกตรงนี้กันนะคะ แล้วก็จะเป็น สี่บวกสามบวกสี่นะคะก็เป็น ลงท้ายเลขหนึ่งนะคะเอาหนึ่งมาวางค่ะ หนึ่งมาวาง บวกกันแล้วได้ศูนย์ใช่ไหมคะศูนย์แล้วก็ห้าใช่ไหมคะ ก็งวดที่ออกงวดที่เพิ่งออกไป งวดนี้นะคะท่านผู้ชมงวดนี้นะคะ นี่เข้าเป็นงวดที่สามแล้วนะคะมาดูงวดที่สี่กันนะคะท่านผู้ชมงวดที่จะออกนี้นะคะว่าเขาจะมาตัวไหนบ้างนะ มานะคะ สองบวกศูนย์บวกห้านะคะก็เป็นเจ็ดนะคะเอาเจ็ดมาวางค่ะท่านผู้ชม เอาเจ็ดมาวางนะคะเจ็ดแล้วก็เป็นหกนะคะหกแล้วก็เป็นหนึ่งอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมคิดว่าหาว่า สูตรนี้ยังเดินต่อก็น่าจะเป็น ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาพบกันอะไรนะ สิบบนชนกันนะคะท่านผู้ชมสิบบนชนกันท่านผู้ชมก็ชอบหลักร้อยสูตรไหนเราก็เอามาหยิบจับใส่เลยนะคะหรือหลักหน่วยสูตรไหนเราก็เอามาหยิบจับใส่เลยถ้าหาว่าหลักร้อยนี่มีแค่สองตัวเองก็น่าจะเป็นสูตรอันนี้นะคะท่านผู้ชมเราก็เอามาหยิบจับใส่นะคะท่านผู้ชม มาเราค่อยมาพบกัน อีกทีนะคะเดี๋ยวค่อยมาเล่าไอ้ที่ว่าเลขที่มันบังเอิญมันเหมือนกันนั่นนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมจงโชคดีทุกท่านทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ